ข้อที่89นะครับซูเราะห์ที่อายะที่89พวกเขาชอบหากว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธศรัทธาดังที่พวกเขาได้ปฏิเสธ พวกเจ้าจะได้กลายเป็นผู้ที่เท่าเทียมกันดังนั้นจงอย่าได้ยึดเอาใครในหมู่พวกเขาเป็นมิตร ดังนั้นจงอย่าได้ยึดเอาใครในหมู่พวกเขาเป็นมิตรจนกว่าพวกเขาจะอพยพไปในแนวทางของอัลเลาะห์ แต่ถ้าพวกเขาผินหลังให้ก็จงเอาพวกเขาไว้และจงฆ่าพวกเขาณที่ที่พวกเจ้าพบพวกเขาและจงอย่าเอาใครในหมู่พวกเขาเป็นมิตรและเป็นผู้ช่วยเหลือ ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เริ่มจากมองพวกเราเป็นชาวนรกและบอกว่าคนที่ไม่ศรัทธาทุกคนอยู่ในนรก เพราะฉะนั้นพอมุสลิมมาเจอเราในคำสอนในคัมภีร์ปีศาจอัลกุรอานก็บอกว่าอย่ามาคบกับพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะดึงไอ้มุสลิมนี่ออกจากมุสลิม เพราะฉะนั้นไอ้มุสลิมทั้งหลายอย่าไปคบพวกที่ไม่ศรัทธา และมีโอกาสก็ฆ่ามันซะตรงนั้น มีโอกาสก็ฆ่ามันซะตรงนั้นอย่าคบพวกเราและมีโอกาสให้ฆ่าเลยทุกท่าน ฟังแล้วเป็นไงครับนี่คือคำสอนในอัลกุรอานซูเราะห์ที่4อายะที่89พวกโต๊ะครูโต๊ะอิหมัมจุฬาราชมนตรีว่าไง ฝ่ายความมั่นคงของไทยว่ายังไง ให้มีคำสอนอัปรีแบบนี้อยู่ในประเทศไทยได้ยังไง อันตรายสุดๆยิ่งกว่าเลี้ยงงูเห่าไอ้นี่มันระเบิดเวลาชัดๆ